อีกรอบหนึ่งสามรอบ เดี๋ยวนะ
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบกรอบกรอบมันมันหวาน หวาน อ
อร่อย
ร่อย
นี่ถ้าเกิดให้อยากให้แม่เล่นด้วยเนี่ย3 4ขนม
โอเคขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมัน
กรอบกรอบมันมันหวานอ
หวานอร่อย
ร่อย
ว้าวพัฒนาการ3นิ้ว เอาใหม่นะ
พัฒนาการ 5 นิ้ว
3 4 ขนมปัง
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบกรอบกรอบมันมันหวานอร่อย
กรอบ โอเคลุกได้ตอนนี้ให้หมามากรอบกรอบ พอกรอบกรอบพอหยุดก่อนเอาใหม่นะ3 4อยู่ที่เดิมห้ามย้าย
เออ
พอถึ
ขนม
งหวานนะก็คือบอก
ปังกรอบ ขนมปังกรอบ กรอบกรอบ อันนี้ซ้ำมันมันมันหวาน อร่อยอยู่ดิอันนี้ 4ครั้งพอเอาใหม่นะเอาละขนมปังกรอบขนมปังกรอบ
เออ เออ
กรอบกรอบมันมันหวานอร่อยปั๊ม ปั๊ม เติม ตอนจบเติมไปนิดนึง
เออโอเค
แค่นี้ เอาให้ได้ เพื่อลูกเพื่อลูก
เฮ้
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย ว้าวมีหัวเหมือนกัน มีหัวอีกคนนะ
<laughs> นี่ไงหัว
ไม่ช่วยไม่ช่วย
อ่ะ อยู่นี้ป่ะ
นะ
ถูกไหมนิ้วนี้
ยัง ค่ะ
แม่แม่แม่
ถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
แม่จ๋า
เออ
เอานิ้วนี้มาวางตรงนี้ส่วนเอานิ้วนี้มาวางตรงนี้
เออ
แล้วก็
อันนั้นมันเรา
อันนั้นเป็นของลูก
อันนี้ของหม่าม้าคนละแบบกัน
ของแม่ใช้แค่สองหนูสามแม่สอง
โอ้โหสองคนแม่
พร้อม อันนี้ยากกว่าพร้อมขนมปัง
เออ วิ ผิดอันป่ะ
ใช่
อ๋อถูกอ่ะ
ต้องสอง
เอานะ เอานะ ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวาน ลืมใช่ไหม
ขอปาก
เอาใหม่
เออ
ได้ไหม
ไม่ได้ อะไรนะเดี๋ยวซ้ำรอบหนึ่งก่อน
ขนมปัง
รอเดี๋ยวนะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ขนม
เอ้ยบุ้งทำเป็นขนมปัง
ขนมเดี๋ยวที่ต้องฟังเป็นเพราะว่าเดี๋ยวต้องเล่นสองคนมันจะต้องฟังขนมเอาใหม่เดี๋ยว
เออ
ขนม
อย่าเพิ่งฟังเสียงตัวนี้ขนมต้องลงพอดีเลยขนม
กดลงเลย
ลง
ขนม
ขนมปัง
ปังกรอบ
กรอบ ขนม
ขนมปัง
ให้มันพอดีแล้วก็โค้งๆขึ้นมา ลองนิ้วหนึ่งก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อย3นิ้วไหม เหลือนิ้วเดียวเลย แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยพัฒนาเป็น3นิ้ว
ขนมปัง
อ้าวพร้อมนะอย่าเล่นเร็วกว่าหรือช้ากว่านะ
ไปสาม
พร้อมแล้วสามเลยดีไหมฮะ ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอา
ร่อย
หวานอะไรหวานหวานอร่อยลองเล่นดู
อ่ะ
ฟังคำสั่งนะอย่าเพิ่งไปก่อน นิ้วตั้งขึ้นหน่อย
นี่
อุ้ยไม่ต้องยักไหลเอาตั้งขึ้นแบบไม่ต้องยักไหล มือนิดหน่อยเดี๋ยวก็ชินพร้อมนะ3 4ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวาน อร่อยพักแป๊บหนึ่งปังกรอบ
มีเลสดาว
ขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อยปังปัง
You please.
มา
ได้แล้วได้แล้วเขาได้แล้วตัวเองได้ยัง
เอาละ
ได้แล้ว ได้ตรงนั้นแล้วด้วย
จริงเหรอ
เออ
อ่ะตั้งขึ้นนิดหนึ่ง อ่ะพร้อม3 4ขนมปังกรอบขนมปังกรอบเดี๋ยว ห้ามหยุด
อ่ะห้ามหยุด
ไม่มีหยุดเลยไม่ใช่ลองดูนะ
เออ
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอ่ะยัง เริ่มได้ไม่มีหยุดแต่เขามีหยุดเพราะว่า
อ๋อโอเค
อันนี้มันเนื้อเพลง พร้อมนะขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันมันหวานอร่อย อ่ะยังไม่เข้ากัน
ไม่มี
กรอบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามอ่ะเริ่ม
ยากนิดนึง
ต้องช่วยมาม่าหน่อยต้องช่วยมาม่าหน่อย มาม่าเพิ่งหัดไง
เออ
พร้อม
ขนม
พอบอกงี้นะอ่ะหน้าก่อน3 4ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย ตอนจบนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะติวก่อนติวก่อนติวก่อนมาครั้งหนึ่ง
อ่ะ
โอเคนะ
สาม
3
สี่
ขนมปังกรอบขนม
เดี๋ยวเริ่มใหม่ เร็วเกินไป
รู้เร็วอ่ะ
พร้อม
สาม
3 4
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ
กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่3 4ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวานอร่อย อีกนิดนึงเกือบดีแล้วเกือบดี ถูกแล้วเอาใหม่นะ
ผมขอเสริมมีตึง
เออ
เอาเหมือนเดิม3 4ขนมเอาใหม่เอาใหม่ไม่พอ3 4ขนมปังกรอบขนมปังกรอบ กรอบกรอบมันมันหวาน
อร่อย
อุ้ยขนม
ขนมปัง
เอาใหม่เอาใหม่
ขนม
เอาใหม่
ไม่เท่ากัน
สาม
คุณแม่เกิน
วางนิ้ว วางนิ้วให้เรียบร้อยสามสี่
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบกรอบกรอบมันมันหวานอร่อย อีกห้ามเติมห้ามเติม
มุ้งแผง
เดี๋ยวมันเพี้ยนเพี้ยนเดี๋ยว
สาม
เดี๋ยวเอาวางไว้วางไว้ตรงที่เล่น
วางไว้
พร้อมสามสี่
ขนมปังกรอบขนมปังกรอบกรอบกรอบมันมันหวานอร่อย
อีกครั้งหนึ่งมันไม่เท่ากัน
ทำไมรู้เร็วจังเลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าพี่เนี่ยขนมปังกรอบขนมปังกรอบ
ปังกรอบ
กรอบมันมันหวานอร่อย
โอเคงั้นพักก่อนพักก่อน
ปรับเคลียร์ก่อน
เอาใหม่อันนี้เรา
ทำไมไม่ปรับแป้งอะไรเสียงเปียโน
สามสี่เดี๋ยวไม่ใช่ มันเปลี่ยนแล้วสามสี่หนึ่ง
โอเค
กัน
สามสี่หนึ่ง
Action 1 2 3 4 5 6 8 7 โมทาชินชินเซเอ็น
ก็มั่วจนลงอ่ะ
ไปไป
มั่วลง
แล้วลงด้วยนะแต่ไว
ถ้าจะไม่ได้เป็นครอบครัวดนตรี
ก็มั่วจนลงอ่ะ
ไปไป
มั่วลง
แล้วลงด้วยนะแต่ไว
ถ้าจะไม่ได้เป็นครอบครัวดนตรี
เอาใหม่
แปลกๆนะ
คล่อมกัน
แก้ไขแก้ไข
ปรับได้เขมรดี
เริ่มใหม่
ไอ้ชั่วชา
พร้อมเดี๋ยวมาต้องเริ่มก่อนไงเออ
พ่อเอง
จุดอ่อนของผู้ ใจร้อนไป
ใครอ่ะ
ลืมไปลืมไปลืมไป
พ่อหรือ